จริงๆแล้วเนี่ยเราตั้งเป้าหมายกันตลอดเวลาอยู่แล้ว เวลาเนี่ยผ่านมาถึงเดือนพฤศจิกาแล้ว เหลืออีกแค่สองเดือนสุดท้ายจะหมดปีแล้วเป้าหมายขอ่งพี่ๆเป็นยังไงกันบ้าง
เออ ใช ชีวิตเราเนาะผ่านเรื่องราวมากมายในแต่ละวัน มันก็อาจจะทำให้เราเนี่ยหลงลืมหลงในสิ่งที่เราอะเคยตั้งเป้าเอาไว้
มันไม่เป็นไรนะทุกคน ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจ เราสามารถเริ่มใหม่ได้ทุกวัน
วันนี้เราจะมาพูดถึงเสกนิสัยใหม่ใน ยี่สิบ วัน
แล้วการเสกนิสัยใหม่ในยี่สิบ
อืม
วันเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้างอย่างที่เรารู้ๆกันเนาะ
ใช่
เป้าหมายของชีวิตของเราอ่ะ มันไม่ได้มีแค่ด้านความสำเร็จที่เป็นทางด้านการงานอย่างเดียว
ใช่
บางคนเนี่ยตั้งเป้าหมายทุกทิศเลยทุกทิศทางนี่หมายถึงทุกมิติเลย
อืม ใช่ ไม่ว่าจะเป็นทางด้าน อาจจะเป็นการศึกษา
อืม
การงาน การเงิน การท่องเที่ยว ครอบครัวนะคะ แล้วก็การกิน
อ่า
การอยู่เรื่อง
อาจจะเป็นพวกแบบว่าเรื่องของจิตวิญญาณแบบนี้ก็มีว่าเออฉันน่ะ
เออ การเรียนรู้
เออทางด้านสุขภาพทางด้านการเงินหรืออะไรอย่างที่โค้ชอุ้ยกล่าวเข้ามานะคะ
เออ
จริงๆแล้วเนี่ยเราตั้งเป้าหมายกันตลอดเวลาอยู่แล้ว ทุกครั้งที่เราตั้งเป้าหมายอะปกติเราจะตั้งกันตอนไหน ปีใหม่ ปีใหม่การเริ่มต้นใหม่ ตอนเนี้ยเวลาเนี่ยผ่านมาถึงเดือนพฤศจิกาแล้วเหลืออีกแค่สองเดือนสุดท้ายจะหมดปีแล้วเป้าหมายของพี่ๆเป็นยังไงกันบ้าง
เออ ใช่
ใครที่กำลังเดินตามรถแมพ
อืม
ใครที่รถแมพหายไปตั้งแต่เดือนไหนแล้วก็ไม่รู้
เออ
ตอนนี้ตามหาไม่เจอด้วยซ้ำว่า เอ๊ะ รถแมพที่ฉันตั้งอยู่ตอนนั้นเนี่ย คืออะไรลืมไปแล้ว
ใช่ หล่นหายไปตั้งแต่ตอนไหน เพราะว่าชีวิตเราเนาะผ่านเรื่องราวมากมายในแต่ละวัน
<laughs>
มันก็อาจจะทำให้เราเนี่ยหลงลืมหลงในสิ่งที่เราอะเคยตั้งเป้าเอาไว้
มันไม่เป็นไรนะทุกคน ข้อดีดีในชีวิตของเราก็คือตราบใดที่เรายังมีลมหายใจ เราสามารถเริ่มใหม่ได้ทุกวัน แต่สำหรับใครที่ก็รู้แล้วแหละว่าฉันน่ะเดินตามเป้าหมาย แต่รู้สึกแบบฉันตั้งเป้าเนี้ยไว้หนึ่งเดือนนะ แล้วมันยังไม่ได้ ตั้งเป้านี้ไว้สามเดือนนะ แล้วมันยังทำไม่ได้
อืม
มันอาจจะมีบางอย่างก็ได้ ที่ทำให้เราเนี่ยยังไม่ถึงจุดนั้น มันอาจจะเป็นบางอย่างที่ อ้าวก็แค่นี้เองเหรอ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยว่า การเสกนิสัยใหม่ใน ยี่สิบ วันเนี่ย เรามีอะไรกันบ้าง
แล้วมันสอดคล้องกับเป้าหมายเนี่ยของเรายังไงนะคะ ที่ทำให้เราเนี่ยก้าวไปสู่ความสำเร็จได้เนาะ ในนิสัยใหม่ของเราเนี่ย
เออ
ใช่ไหมคะอืม
อ่าใช่เลยค่ะ สำหรับคนที่อยากจะเปลี่ยนเซตตัวเองใหม่นะคะ อยากจะบอกเลยเราไม่จำเป็นต้องกลับไปแก้นิสัยเก่าของเราที่เราไม่ชอบ
อืม ใช่
เราเป็นคนใหม่ได้เลยณตอนนี้ ถ้าใครที่รู้สึกว่าฉันน่ะเขียนโรดแมปของฉันไว้แล้ว
อา
แล้วมันยังไม่ใช่ในสิ่งที่เราเนี่ยกำลังเดินมานะ เราไม่ต้องไปเสาะหาเลยว่า เอ๊ะ ฉันทำอะไรพลาดไปบ้างหรือฉันต้องทำอะไรแก้ไขยังไงนะคะ
อืม
เราเซตเลยว่าแล้วคนใหม่เนี่ยที่ฉันอยากจะได้ ฉันอยากจะเป็น ฉันอยากจะมีเป็นแบบไหน แล้วเราใส่มิติใหม่ของเราไปในนั้นได้เลย เริ่มจาก day แรกนะคะ ในการตั้งเป้าหมาย อันนี้ทุกคนรู้อยู่แล้วแหละว่าเฮ้ยเราอะต้องตั้งเป้าหมาย
อืม
แต่มันมีเป้าหมายเนี่ยมีถึงแบบหลายระดับด้วยกัน เป้าหมายแบบภายในวันก็มีเป็น daily หรือจะเป็นเป้าหมายรายสัปดาห์รายเดือน
อืม อืม
รายปี ตอนนี้ใกล้เต็มทีแล้วที่เราเนี่ยจะถึงปีใหม่
อา
เดือนนี้เป็นเดือนที่ สิบเอ็ด เราสามารถกลับมาแล้วก็ set zero ณตอนนี้ทำได้ใหม่เดี๋ยวนี้เลย
อืม
เราเนี่ยจะเอาแผนแบบไหนที่เหมาะสมกับเราด้วยนะ
อืม ใช่
บางครั้งอ่ะบางคนอ่ะตั้งแผนระยะยาวไว้เลยฉันจะมีสมมุติว่าเป็นจำนวนเงินแล้วกันเนาะ
อืม อา
ฉันจะมีร้อยล้าน แต่ทุกวันนี้หาเข้าได้วันละเท่าไหร่
อืม
โอ้เมื่อไหร่จะถึงร้อยล้านมานั่งคำนวณ คือมันไกลไป
ใช่
เราเอาแบบที่เราเนี่ยสามารถไปถึงได้ในระยะสั้นๆก่อนให้เราอ่ะมี small win ทุกวัน
อืม
แบบนี้ก่อนก็ได้นะคะ พอเรามีเป้าหมายเรียบร้อยแล้ว
อืม
วันที่สองเนี่ยอาจจะรีแลกซ์ให้ตัวเองเนี่ยวางแผนปฏิบัติการสักหน่อย ว่าเป้าหมายที่เราคิดไว้เนี่ยอาจจะมีหนึ่งอย่างสองอย่างสามอย่างอะไรบ้างที่สอดคล้องกับแผนของเรา
อืม
เช่น ระบุขั้นตอนย่อยๆให้หน่อยได้ไหมว่าการที่ฉันเนี่ยจะมีเงินเท่านั้นเท่านี้ฉันจะทำอะไรบ้าง
อืม เออ
และมีวิธีไหนบ้างที่ฉันน่ะสามารถทำได้
อืม
ค่อยๆขยับเข้ามานะ
ใช่ก็คือฉันน่ะจะสามารถทำอะไรได้บ้าง ให้ไปสู่เป้าหมายได้เนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่
ก็คือการทำ to do list นั่นเอง
อืม
พอเราทำแผนปฏิบัติการของเราแล้วเนี่ย เราก็คืบหน้าไปเลยว่าวันที่สาม เตรียมสภาพแวดล้อมอ่ะให้เหมาะสมกับสิ่งที่ฉันน่ะจะไปถึง อย่างเช่นบางคนอาจจะมีเป้าหมายเกี่ยวกับเรื่องการตั้งใจเทรด
เออ
ฉันรู้สึกว่าที่ผ่านมาฉันแบบว่าก็เทรดนะ แต่ยังไม่ถึงจุดที่เราเนี่ยสามารถทำมันได้อย่างเต็มที่เต็มกำลัง เพราะอุปกรณ์ไม่เพียงพออะไรต่างๆ
อืม
เพราะว่าแบบสถานที่มันไม่โอเค
เสียงดังบ้างอะไรมั่ง
เออ
แบบอยู่ในสภาวะที่เราไม่พร้อมที่จะเรียนรู้ หรือไม่มีสมาธินะคะ
ใช่
หรืออารมณ์ตอนนั้นของเราอะ เป็นยังไง ที่แบบว่าไม่พร้อมในการที่เราอะจะเข้าเทรดหรือเปล่า
อืม
แล้วเราอะจะต้องไปแก้ไขอะไรยังไง
อืม
ตรงไหน เราก็สามารถทำ list ออกมา
อืม
ได้เลยเนาะ
อ่ะ ผ่านไปแล้วสามวัน เริ่มเข้าสู่กระบวนการในการลงมือทำแล้วนะ
Day ที่ สี่ นะคะ
ไป day ที่สี่นะคะ ก็คือการปฏิบัติอย่างเข้มงวด เข้มงวดก็คือการที่เราเนี่ยได้ลงมือทำแล้วแบบ checklist ที่เราเขียนไว้อะมีอะไรบ้างที่เป็น checklist ย่อยอะที่เราทำใน day ที่สองอะเราเอามาทำต่อใน day ที่สี่ เราจะ backtest วันละกี่ไม้ ระบุไหมชัดเจนไหม
อืม ใช่ แต่ว่าแนะนำนะคะ ให้ระบุให้ชัดเจนเนาะ เพราะว่ามันจะสามารถเหมือนเป็นตัวชี้วัดได้เนาะว่าเราเนี่ยทำมันได้ตามที่เราอะตั้งเอาไว้หรือเปล่า
อืม
อืม
ทีนี้ day ที่ห้านะคะ เราจะเห็นว่าวิธีการไหนบ้างที่สอดคล้องกับเรานั่นคือการจัดเวลาและความสำคัญ
อืมอืม
แล้วอะไรล่ะที่เราจะต้องทำก่อนทำหลังให้ลำดับความสำคัญเขานิดนึง
อืม
จุดที่ฝนเนี่ยเคยทำแล้วก็เคยผ่านมานะ ให้เราอะถามตัวเองว่าถ้าไม่มีข้อเนี้ย สมมุติว่าเราเช็คมาสาม สาม list แล้วกันนะถ้าไม่มีข้อที่หนึ่งเนี่ยเรา
อืม
รู้สึกแย่ตอนนี้เลยไหม
อืม
หรือเราจะรู้สึกแบบว่าเป็นสิ่งที่ฉันขาดไม่ได้อะมันต้องทำเร่งเร่งด่วน ลองเอาสามข้อนี้มาเทียบกันไปเรื่อยๆ เอาข้อหนึ่งเทียบกับข้อสอง แล้วก็ตัดกันว่าข้อหนึ่งกับข้อสองเนี่ยอะไรสำคัญกว่ากัน
อืม
แล้วเอาแล้วเอาข้อที่ได้อะไปเทียบกับข้ออื่นๆ แล้วเราจะเจอสิ่งที่เราเนี่ยให้ความสำคัญกับเขาจริงๆว่าสิ่งสิ่งนั้นน่ะคืออะไร เราจัดลำดับความสำคัญมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย Day หกเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องทำเนี่ยคือ Deep Focus เลยนะคะจดจ่อเข้าไปเลยว่าตารางของเราอ่ะที่เรามีอ่ะเราก็ต้องทำตามนั้นด้วย
ใช่ อืม อืม
ไม่ใช่ทำตารางออกมาแล้วถึง
สวยเลย
ถึงจุดที่จะต้องโฟกัสและเออเดี๋ยว
เธอ ๆ ไป ไปเที่ยวกัน
ไปเออเพื่อนชวนไปเที่ยวแล้วก็เอาไว้ก่อนก็ได้ แบบนี้นะคะจะไม่เรียกว่าโฟกัสนะ
เออ อืม
พอเราจดจ่อโฟกัสไปเรียบร้อยแล้วนะสิ่งที่เราต้องทำต่อมาคือการจดบันทึกหน่อยว่าไอ้สิ่งที่เราทำสิ่งที่เราโฟกัสเนี่ยเขาได้อะไรสะท้อนกลับมาให้เราเห็นบ้าง
เออ อืม
นะอาจจะแบบอ๋อพอเราโฟกัสแล้วเราเพิ่งเห็นว่าสมมุติว่าเป็นแผนเทรดละกันภาพ คิว เอ็ม ที่เราเคยเข้าใจในจินตนาการตอนนั้นน่ะกับภาพ คิว เอ็ม ตอนที่เรามาจดจ่อโฟกัสเนี่ยเอ้าจริงๆมีความแตกต่างกันอยู่
อา
ต่อไปนะคะไปถึง day ที่แปดเนี่ยเราต้องมีบางอย่างให้กับตัวเองแล้วนะก็คือ
อา
เราอาจจะยังไม่ได้ให้รางวัลกับตัวเองตอนนี้แต่เป็นการตั้งรางวัลหน่อยบอกตัวเองหน่อยว่าถ้าฉันทำสิ่งนี้สำเร็จฉันจะได้จุดจุดจุด
แรงจูงใจเป็นแรงจูงใจให้กับตัวเองนะคะ
เอ อ สร้างแรงจูงใจให้กับตัวเองหน่อยนะถัดไปนะคะ
เออ
Day เก้าอย่าลืมที่จะหันมาดูแลในเรื่องของสุขภาพร่างกายตัวเองด้วย
ใช่ เหมือนโคชฝนเนี่ยเนาะ ที่เราจะต้องมาดูแลร่างกายตัวเราเองให้สุขภาพดีนะคะ
ใช่
ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยสุขภาพดีเราจะทำอะไรจิตใจเราก็เบิกบาน ทำอะไรก็มีกำลังมีแรงที่จะทำต่อไปนะคะ
และอันต่อไปก็คือ Day สิบนะพอเราทำมาถึงช่วงหนึ่งจังหวะหนึ่งเป้าหมายที่เราเคยเขียนไว้เมื่อตอนแรกอ่ะมันอาจจะมีบางอย่างที่เอ้าทำแค่แปด
อืม
day เก้า day อ่ะก็สำเร็จไปแล้วอ่ะโค้ชอุ้ยคือมัน
เออ
คือมันง่ายแค่นี้เองเราอาจจะปรับเป้าหมายให้ท้าทายเพิ่มขึ้น
ยิ่งขึ้นเออ
เอออาจจะเป็นเลเวลที่เราเนี่ยยังไม่เคยไปสัมผัสมาก่อน
อืม
อันถัดไปนะคะพอเราทำเป้าหมายให้ท้าทายอ่ะมันเป็นเรื่องธรรมดามากเลยนะที่ต่อไปเราอาจจะเจอกับความผิดหวังหรือความผิดพลาดแต่ฝนอาจจะไม่ขอเรียกว่าความผิดพลาดละกัน
เออ อืม
เราอาจจะเรียกเหมือนไอน์สไตน์อ่ะที่เขาบอกเขาไม่ได้เรียนรู้ความผิดพลาดนะแต่เขาเรียนรู้วิธีที่ยังไม่สำเร็จเท่านั้นเองนะ
เออ
นั่นคือการที่เราอ่ะต้องฝึกรับผิดชอบต่อผลลัพธ์ด้วยเหมือนสิ่งนี้เราตั้งใจทำเต็มที่เต็มกำลังของเราแล้ว
อืม อืม
แต่ผลลัพธ์อ่ะมันยังไม่ออกมาให้เราเห็นเป็นที่น่าพอใจ เราก็ต้องกลับมารับผิดชอบผลลัพธ์แล้วก็โอบกอดผลลัพธ์นั้นน่ะ
อืม
แล้วก็แค่บอกว่าจริงๆเราก็แค่ทำมันต่อไป
ใช่ แล้วเราก็มาดูนะคะว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันเกิดการผิดพลาด หรือเราอะยังไม่ได้เติมเต็มในส่วนตรงไหนนะคะ ให้เราเนี่ยยังไปไม่ถึงผลลัพธ์ เราก็แค่ทำเพิ่มแก้ไขในสิ่งที่
อืม
มันผิดพลาดไป หรือมีอะไรตรงไหนที่มันยังทำให้เราเนี่ยไปไม่ถึงผลลัพธ์ เราก็แค่ทำเพิ่ม
ทีนี้พอถัดไปนะคะ เราก็จะเห็นแล้วว่า เอ้ย ถ้าบางทีเราเกิดอาการอาจจะ fail เนาะ คือการที่เรารับผิดชอบต่อผลลัพธ์อะ
อืม
มันก็มีทั้งเรื่องดี แล้วก็อาจจะมีแบบสะเก็ดเล็กๆในหัวใจ ลองไป Day สิบสอง ดูนะคะไปเพิ่มแรงบันดาลใจให้เรา
อืม Inspire
เออ
อืม
ดูซิว่าไอ้เรื่องเนี้ยที่ทำเนี่ย เขามีไหมคนที่เป็น
เออ
inspire ให้เรา อาจจะเป็นคน
อืม
อาจจะเป็นสถานที่ หรืออาจจะเป็นสถานการณ์อะไรสักอย่างหนึ่งที่เพิ่มแรงบันดาลใจให้เราที่ยังทำสิ่งนี้ต่อไป
ใช่ อืม
ยังไม่ล้มเลิก
อืม
ไปต่อกันอย่างเร็วๆใน Day สิบสาม นะ
Day สิบสาม นะคะ คือการก้าวข้ามผ่านอุปสรรคนั่นเองเออ
อืม
ในการที่เราเนี่ยลดนิสัยเนาะ ที่เราเนี่ยจะเป็นอุปสรรคเนี่ย ค่อยๆเลิกพฤติกรรมนะคะ ที่ขัดขวางให้เราเนี่ยไม่ก้าวสู่ความสำเร็จสักที รู้ไหมว่าทุกคนที่เราเนี่ยเล่นโทรศัพท์เนี่ยวันๆหนึ่งเนี่ยเราอะเล่นไปเท่าไหร่
อืม
กี่ชั่วโมง เนี่ย อันนี้พวกนิสัยอันเนี้ยนะ มันจะทำให้เราเนี่ยเหมือนเป็นอุปสรรคที่ขัดขวางตัวเราเองนะคะ เราก็ต่อไปที่ Day สิบสี่ เนาะ คือการฝึกมุมมองในแง่บวกนะคะ เออ ฝึกมุมมองในแง่บวกคือยังไง คือการ self talk นั่นเองเนาะ ตอนตื่นเช้ามาเนี่ย
ใช่
การ self talk กับตัวเองเนี่ย เหมือนเป็นการเติมพลังบวก เติมกำลังใจ เติมสิ่งดีๆอ่ะให้กับตัวเราเองนะคะ เออ ไม่ว่าจะแบบการพูดดี ฉันเป็นคนเก่ง ฉันเป็นคนฉลาด ฉันเป็นคนสวยสุขภาพดีแข็งแรง อะไรก็แล้วแต่ที่เราเนี่ยอยากให้ตัวเราเป็น แต่ว่าสิ่งเนี้ยเราจะต้องทำในทุกๆวันนะคะ ต่อไปนะคะ เป็น Day สิบห้า การดูแลสุขภาพร่างกายของเรา นอกจากที่เราออกกำลังกายแล้วสุขภาพที่ดีเนี่ยของเราก็อยู่ที่การอะไร นอนหลับพักผ่อน การรับประทานอาหาร สุขภาพแข็งแรง มันก็สามารถทำให้เราเนี่ยก้าวไปสู่เป้าหมาย ทำอะไรก็รู้สึกดี รู้สึกอยากทำ รู้สึกแบบมี power มีพลัง เฟรชชี่สดใสต่อไปนะคะ
ใช่
เป็น Day สิบหก คือการทบทวนความก้าวหน้า เราก็ต้องทบทวนเนาะ สิ่งที่ผ่านผ่านมาเนี่ย ว่าเราเนี่ยมีความก้าวหน้ายังไงบ้างใน
อืม
สิบห้า วันที่ผ่านมานะคะ เราเนี่ยมีตกหล่นตรงไหนบ้างหรือเปล่า ต่อไปนะคะไป Day ที่
นอนสิ
สิบเจ็ด แล้วเนาะ
อืม
คือการขอคำแนะนำจากผู้อื่นนะคะ ก็คือเป็นการที่เราเนี่ยพูดคุยหรือว่าแชร์นะคะ ความสำเร็จที่เราทำเนี่ยกับคนที่เราเนี่ยโค้ชอุ้ยกับโค้ชฝนเนี่ยก็คือสามารถคุยกันได้ เพราะว่าเราอะเดิน
มีโรดแมปในทางเดียวกัน
เออใช่ เราก็เลยคุยเรื่องเดียวกันได้ เพื่อนเราเนี่ยก็จะมองเห็นเราในอีกมุมนึงในสิ่งที่เรามองไม่เห็นก็ได้
ใช่ ต่อไป Day สิบแปดใช่ไหม
Day สิบแปด คือการยอมรับความผิดพลาดนั่นเองนะคะ สามารถที่จะยอมรับแล้วก็โอบกอดเนาะความผิดพลาดที่มันเกิดขึ้นได้ เมื่อเราเรียนรู้แล้วว่าสิ่งเนี้ยมันเกิดขึ้นแล้วเราก็ยอมรับมันว่าเราผิดพลาดจากสิ่งไหน เพราะอะไร เราเนี่ยก็จะต้องมาวางแผนนะคะ เพื่อที่จะปรับปรุงแก้ไขให้สิ่งที่ผิดพลาดนั้นน่ะมันถูกซะหรือว่ามันดีขึ้น เราจะทำอะไรยังไงได้บ้าง สู่ day ที่ สิบเก้า แล้วเนาะ ก็คือการสร้างนิสัยของการขอบคุณนะคะ พูดแบบขอบคุณให้ติดปากเลยอืม
สำหรับใครที่แบบเป็นสายเป็นสายเขียนนะก็อาจจะเขียนก็ได้หรือใครเป็นสาย
อืม
self talk อาจจะพูดกับตัวเองก็ได้เช่นเดียวกันเนาะเป็นการขอบคุณตอนเช้าหรือเป็นการขอบคุณก่อนนอนที่เราจะนอนหลับไปก็ได้เป็นการสร้าง
อืม ใช่
vibration ที่ดีนะคะ
อืม
ให้กับตัวเราเองแล้วการที่เราอะ vibration ดีอะเชื่อไหมว่ามันเป็นแสงที่แบบสะท้อนออกไปจนคนรอบข้างอะสัมผัสได้
แล้วก็การขอบคุณเนี่ยไม่จำเป็นที่ต้องเป็นขอบคุณเรื่องใหญ่ๆเลยนะคะ ขอบคุณที่นอนที่นุ่มของเราที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับสบาย แบบนี้ก็ได้เนาะ
อืม
ขอบคุณอาหารที่อร่อยมื้อนี้ เออทำให้เรากินอิ่มแล้วก็อร่อยมีสุขภาพที่ดี
อืม ขอบคุณได้แม้กระทั่งความผิดพลาดเลยเช่นเดียวกัน
ต่อมานะคะ เรามาเดินทางมาถึง day สุดท้ายของเราแล้วนั่นเอง สิ่งที่เราทำมาทั้งหมดทั้งมวลเราทำมาหมดแล้ว นั้นมันก็หมายถึงว่าเราเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วเนาะ เราก็จะมาฉลองความสำเร็จกันนะคะ
อืม
ใน day ที่ ยี่สิบ นั่นเองเนาะ ให้เราเนี่ยมองย้อนกลับไปดูนะคะ ตั้งแต่ day แรกเลย เพื่อฉลองการเปลี่ยนแปลงของเราที่เราเนี่ยจะก้าวไปสู่ความสำเร็จนั่นเอง